ดูมันสองตัวที่ดูสองตัวมันทำอะไรกัน แล้วน้องทำอะไรอ่ะเอ้า โอ้ปากใครเนี่ย ดูน้อง น้องเล่นกันนะเอาหมูใครนะ เอาหมวกใครนะ ปากใครเนี่ยเตะเวะอยู่นะ ดูน้องสิเด้อ น้องหงายท้องนะเอ้า โตแล้วครับ โตแล้วค่ะ2 เดือนได้แล้วเนาะหนู2 เดือนแล้วค่ะ หนู2 เดือนแล้วค่ะ น่าจะ2 เดือนแล้วแหละ เข้าไปในซุ้มอีกแล้วออกมาเร็วออกมาเร็ว จะไปทำไมคะออกมาเลย พูดหน้าตาเหลี่ยมมามาบอยู่ออกมาเลย ใครอยู่ในนั้นน่ะพี่กิ๊ดหมูเหรอพี่กิ๊ดหมูแล้วคุณพ่ออู้พ่อ พูดหน้าตาเหลี่ยมมาบมาบอยู่คุณพ่อพวกนั้น คุณพ่อไปนอนในนั้นเหรอลูกโอ้ เข้าไปหาพ่อ เอามาแล้วอย่าไปกวนพ่อให้พ่อนอนไป พ่อกับตาเหลี่ยมมาบมาบอยู่นี่ เอามาเลย เอามาเลยเด็กน้อย